สาวบ้านนอกค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องแอมก็กราบขอบพระคุณนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเฮียหมูแล้วก็เจ๊แป๋งดอนเจดีนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะ พี่วิเชียรนะคะ แสงสีเสียงเวทีมือนี้ค่ะกราบขอบพระคุณทีมงานหน่วยงานทุกภาคส่วนนะคะมือนี้น้องแอมดีใจนะคะประทับใจมากๆเลยนะคะหวังว่าน้องแอมนะคะจะได้กลับมาพบเจอพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับมื้อนี้ค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เร็วแป๊บเดียวเวลาหมดแล้ว แป๊บเดียวหมดแล้วเวลา
พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวไปให้เขาปิดนู้นไป
มาทันพอดีว่ะ มาทันพอดี
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวน้องออกมาข้างนอก เอามาขายของถึงนี่เลย
รู้ดีมากว่าชอบปลา ไม่ FC คนอยากถ่ายอยู่อะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ มันจะแจ้งไหมนะถ้าไม่ถ่ายข้างในไม่ได้ค่ะ จบเลย จบเลยค่ะบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้ง 700 ทุกท่านนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ ปิด